โอ้ครับความรู้สึกแรกก่อนเลยครับเป็นไงบ้าง
ก็ โล่งอกนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ว่าเราสถานการณ์เราไม่สู้ดีนักนะครับมีมีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็บวกกับเรื่องฟอร์ม ซึ่งตั้งแต่วันเกิดผมเดือนที่แล้วเลยนะที่เราเปิดบ้านแพ้โอสถก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ชนะใครมาเลยแปดนัดนะครับ แต่ด้วยแนวทางที่เราพยายามทำกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมสปิริตแล้วก็ทีมเวิร์กความมุ่งมั่นที่เราไม่เคยจะยอมแพ้อยู่แล้วนะครับ เราก็จริงๆ เราตั้งใจกันมาทุกนัดที่จะ comeback ให้ได้นะครับ แล้วก็เราก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมนิดหน่อยนะครับ ซึ่งซึ่งที่ผมก็ได้บอกตั้งแต่เกมหลังเกมที่เราเจอ บี ซี เทโรนะครับ เกมนั้นเราเล่นได้ดีมากๆนะครับ เราก็แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นอพอมันมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่จุดเริ่มต้นมันไม่มีอะไรสวยหรูอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาวันนี้นักเตะเริ่มปรับตัวได้นะครับ ก็สามารถนำผลการแข่งขันเรามาได้ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วบางกอกกล๊าสเป็นหนึ่งทีมที่ชนะเราไปกลับนะครับ วันนี้เราก็ก็รอเวลานะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อจะมาชนะเขาบ้าง